มาแล้วครับ ตะโกกตัวแรกครับผมหมานๆครับแตกแล้วครับผม มาแล้วครับ ตัวที่สองครับผมเป็นลูกปลาแรดนะครับ ตัวนี้โอ้หมานๆครับผมตัวที่สองนะครับ แต้มสองแล้ว ลุยกันต่อแล้วครับผม กราบสวัสดีคุณพี่ๆนาๆนะครับ ที่มีใจรักในการตกปลาทุกๆท่านนะครับ ก็ วันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยครับผมกับช่องตกลูกปลากาญจนาชุลเดชนะครับ กับช่องตกลูกปลาเล็กๆนะครับผม ก็วันนี้ก็พาคุณพี่ๆนาๆมานะ หมายธรรมชาติเช่นเคยครับ ก่อนอื่นถ้าคุณพี่ๆนาๆท่านใดนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิป ทางช่องของผมเป็นครั้งแรกก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องของผมด้วยนะครับผม ก็วันนี้ก็ อยู่ที่หมายเดิมครับ หมายใน EP ที่แล้วครับ ก็ก่อนหน้านั้นเราก็ได้ปลาไป2ตัวครับผม ก็ ก่อนที่เราจะไปตกปลากันก็ ขอขอบคุณคุณพี่ๆนานานะครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับ ที่ ให้กำลังใจติดตามรับชมช่องของผมด้วยดีเสมอมานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม อย่างนั้นเราก็ไปลุ้นกันต่อเลยครับผมว่าจะเป็นยังไงว่าจะได้ตัวเพิ่มหรือเปล่าหรือเราจะได้ตั้งแต่ได้2ตัวเหมือนเดิมนะครับ ก็ไปรอลุ้นกันครับผมว่าจะเป็นยังไง ไป ครับผมก็ได้แล้วก็ได้เวลาที่ผมจะต้องกลับบ้านนะครับ ผมก็สายแล้ว 9:30 นะครับผม เพราะว่ามาแต่เช้าสายก็กลับนะครับ ก็ได้ปลาไป2ตัวครับ ไม่ได้เพิ่มนะครับผม ได้2ตัวเราก็คงต้องปล่อยมันนะครับคืนสู่ธรรมชาติครับมันไม่ได้เยอะเราก็ต้องปล่อยมันนะครับ ก็ ไม่เป็นไรครับ โอกาสหน้ายังมีครับผม วันนี้ไม่ได้พรุ่งนี้รอบหน้าเราก็ต้องได้ ตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่ๆนานานะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมคลิป มาจนถึงช่วงสุดท้ายนะครับ ก็ สุดท้ายนี้ผมก็คงต้องจากลาคุณพี่ๆนานาไปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็ พบกันใหม่โอกาสหน้าครับผม สวัสดีครับผม